เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 199 ชักกระบี่น้าวสายธนู นกกระเรียนกระดาษสีเขียวอ่อน กล่าวพลางเต้นรำอย่างมีชีวิตชีวา ดูคล้ายไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ซุ้มเสียงก็สงบราบเรียบเป็นอย่างยิ่ง แต่กลับบันดาลให้ทุกคนต้องสั่นเยือก หลังจากขู่ขวัญผู้คนจนเหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลังรอบหนึ่ง ซุ้มเสียงก็แปรเปลี่ยนทันที หลีเหยากล่าวต่อไปว่า อย่างไรก็ตาม หากหอลายดาบไม่ตามล่าข้าแต่หันไปเปิดศึกกับชุมนุมหมัดเหล็กอย่างเต็มรูปแบบ เช่นนั้นก่อนที่ผลแพ้ชนะจะปรากฏแน่ชัดข้ารับประกันว่าจะช่วยพวกเจ้าเล่นงานชุมนุมหมัดเหล็กอย่างสุดกำลัง เหตุผลร่วมรัดยิ่งในบรรดาพวกเราทั้งสามฝ่าย ชุมนุมหมัดเหล็กมีขุมกำลังกล้าแข็งที่สุด พวกเราสองฝ่ายจะต้องผนึกกำลังกันเพื่อกำจัดชุมนุมหมัดเหล็กออกไปเสียก่อน จึงจะมีโอกาสชนะ เจ้าเทียนชงและสหายหอลายดาบทุกท่าน ขอเพียงพวกเจ้ายืนอยู่ในมุมของข้ามองจากสายตาของข้าค่อยๆขบคิดใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วน พวกเจ้าจะพบว่าข้าไม่จำเป็นต้องหลอกลวงคน เพราะว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยเพิ่มโอกาสชนะของข้าได้ หลังจากกำจัดชุมนุมหมัดเหล็กจนสิ้นซาก โอกาสชนะของข้าอาจเพิ่มจาก 0% เป็น 10% แต่โอกาสชนะของเจ้าจะเพิ่มขึ้นจาก 0% เป็น 90% เลยทีเดียว ไม่ว่ามองอย่างไร การร่วมมือกันข้าก็จะได้ประโยชน์ต่อหอลายดาบของเจ้ามากกว่า ข้าพูดจบแล้วสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ชัยชนะหรือพ่ายแพ้ล้วนอยู่ในมือของสหายหอลายดาบทั้งหลายแล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเจ้า ก้าวถึงตอนนี้นกกระเรียนกระดาษสถานขึ้นเบาๆ จากนั้นหมุนร่อนล่วงลงพื้นเบาๆ แต่ในสายตาของทุกผู้คน นกกระเรียนกระดาษมหาปรายตัวนี้ไม่ต่างจากก้อนหินใหญ่นับพันช่างทุ่มใส่หัวใจของพวกมันตรงๆทำเอาปั่นป่วนรวนเรไปหมด ในทั่วทุกมุมของมหาวิทยาลัย ทุกคนที่ด้านนอกล้วนได้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้พร้อมกันทำเอาปากอ้าตาค้างกันทั่วหน้าก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ทุกคนเคยถกเถียงคาดเดากลยุทธ์ที่หลีเหยาจะใช้อยู่หลายครั้ง หลายคนมาถึงข้อสรุปที่ว่าวิธีการเดียวที่หลีเหยาจะชนะได้ คือต้องสร้างความแตกแยกให้ทั้งสองฝ่ายปะทะแตกหักกันตั้งแต่แรก แต่ผู้ใดจะคาดคิดว่าการสร้างความแตกแยกจะสามารถกระทำอย่างโออาภาเผย และสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมเช่นนี้ด้วย ในห้องอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติ ผู้อาวุโสไปหมูเซินขมวดคิ้วเล็กน้อย ลูกเล่นเช่นนี้มันออกจะต่ำช้าเกินไปหน่อยหรือไม่ ผู้ฝึกปรือสังขารส่วนใหญ่มีนิสัยใจคอเปิดเผยตรงไปตรงมาเชิดชูพลังอำนาจอันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและการต่อสู้หักหาญอย่างผ่าเผยไม่ค่อยมีมุมมองที่ดีต่อการคิดอ่านวางแผนรองประมุขพันธมิตรร้อยดาบสังหารหลงเหวินหุนหัวเราะเบาๆดวงตาทอประกายคมกริบ เดิมทีสหายนักศึกษาหลี่เหยาก็สวมบทบาทเป็นยอดฝีมือพลักมารอันชั่วช้าสามัญอยู่แล้วกลยุทธ์เช่นนี้ก็นับว่าเหมาะกับตัวตนของมันพอดีไม่ต้องเอ่ยถึงว่ามันคนเดียวต่อสู้กับศัตรู 2,000 คนหากไม่ต่ำช้าสักหน่อยจะให้มันเอาจะชนะได้อย่างไรกัน แต่สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่อยู่กลางป่าซึ่งตกเป็นเหยื่อของแผนการนี้โดยตรงกลยุทธ์ของลีเหยาไม่อาจอธิบายได้ด้วยถ้อยคำเรียบง่ายเช่นต่ำช้าเพียงเท่านั้นกระทั่งกระเรียนกระดาษยังไม่ทันจะตกถึงพื้นด้วยซ้ำเหล่ายอดฝีมือของหอลายดาบสีหน้าเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ขัดตาตั้งแต่แรกแต่ละคนรอบกระซิบกระซากกับสหายข้างกาย นี่มันไม่ได้ล้อเล่นใช่หรือไม่ ไม่ใช่ว่าเพียงต้องการฉุดลากหอลายดาบเราไปสู่การต่อสู้หรอกหรือหลี่เหยากำลังขู่ขวัญพวกเราชัดๆเราไม่เคยมีความแค้นส่วนตัวกับมันเสียหน่อยฉะไหนตั้งเป้าเป็นศัตรูกับเราฝ่ายเดียว แน่นอนว่ามันไม่ได้ล้อเล่นหากว่าพวกเราต้องการให้เป็นการต่อสู้1 ต่อ 2,000 มันก็ประกาศเอาไว้อย่างชัดแจ้งว่าต่อให้มันต้องตายก็จะฉุดลากหอรายดาบเราลงนรกไปด้วยมีอันใดน่าแปลก พวกเจ้าไม่ได้ยินที่มันกล่าวหลังจากนั้นหรือขอเพียงพวกเราไปช่วยกุมรุมมัน แต่หันไปเปิดศึกกับชุมนุมหมัดเหล็กทันทีมันยังจะยืนอยู่ฝ่ายเราอีกด้วย ลองคิดดูแล้วมันก็กล่าวไม่ผิดขุมกำลังโดยรวมของเราอ่อนด้อยกว่าชุมนุมหมัดเหล็กหากต้องจ่ายค่าตอบแทนอันหนักหนาสาหัสไปกับการล่าสังหารหลี่เหยาเราจะไม่มีทางต่อสู้กับพลังอันกล้าแกร่งของหมัดเหล็กได้ มีสู้ผนึกกำลังกับมันจัดการชุมนุมหมัดเหล็กเสียก่อนต่อให้สุดท้ายพวกเราเหลือกำลังเพียง100 คนสมควรสามารถจัดการกับหลี่เหยาคนเดียวกระมัง จะว่าอย่างไรแผ่นหยกนี้ใช่เป็นของจริงหรือไม่ ผู้ใดจะไปรู้มีโอกาส 99% ที่จะเป็นของปลอมแต่หากว่ามันเป็นของจริงเล่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าจริงก็คือเท็จเท็จก็คือจริงหลี่เหยากรอกกิ้งจนกลมเกลี้ยงไม่แน่ว่ามันอาจจะวางแผ่นหยกของจริงเอาไว้ก็เป็นได้เพื่อหลอกเราว่าเป็นของปลอมอีกหรือ รอให้ทุกคนเปิดฉากฆ่าสังฆ่าฟันกันมันค่อยย้อนกลับมาเอาไปพวกเราใหญ่ไม่ใช่กลายเป็นตัวโง่งมใหญ่ ไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ ก่อนอื่นต้องเก็บแผ่นหยกเอาไว้ก่อนค่อยว่ากัน รอจนนำกลับไปตรวจสอบที่ฐานทัพก็จะทราบได้ หากว่าเป็นของปลอมค่อยโยนทิ้งไปก็ยังไม่สาย แต่หากเป็นของจริงก็เท่ากับว่าได้กำไรแล้ว ขณะที่สมาชิกของหอลายดาบกระซิบหาลือกัน ทางฝ่ายชุมนุมหมัดเหล็กก็ขยับเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว รูปรอยสักวิญญาณบนร่างของพวกมัน กล้ามเนื้อเกร็งตึงแน่นเหมือนหมัดเหล็ก สามารถระเบิดพลังรอยสักวิญญาณออกมาได้ทุกเมื่อ เข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมต่อสู้อย่างเต็มกำลัง มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ข้ารู้สึกว่ารังสีค่าฟันของฝ่ายตรงข้ามขายจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไร้สาระ เจ้าไม่ได้ยินที่หลี่เหยากล่าวเมื่อคู่นี้หรือ หากเจ้าเป็นคนของหอลายดาบ ยังจะร่วมมือกับพวกเราอีกหรือไม่ หากรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าพวกมันพร้อมจะฉีกหน้าลงมือได้ทุกเมื่อ พวกเราสมควรชิงลงมือก่อนหรือไม่ ควับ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  ดวงตาทุกคู่หันไปจ้องมองเจ้าเทียนชงกับหลูเถียซานเป็นตาเดียว หลูเถียซานใบหน้าเขียวค้ำเหงื่อเม็ดโป้งขนาดเท่าเม็ดถั่วไหลหยดลงมาตามหน้าผากไม่ขาดสาย รีบกล่าวเสียงแหบห้าวว่า เจ้าเทียนชง เจ้าต้องไม่หลงกลมัน นี่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นกับดัก ข้ากล้าเอาศีรษะเป็นประกันว่าแผ่นหยกชิ้นนี้ต้องเป็นของปลอม 99% มันต้องการจุดไฟสร้างความแตกแยกให้แก่พวกเรา เจ้าเทียนโชงหางคิ้วกระตุกอย่างรุนแรง เข็นเสียงกล่าวทีละคำ แน่นอน ข้ารู้ว่านี่เป็นแผนการของหลี่เหยา และเป็นไปได้มากว่าแผ่นหยกชิ้นนี้เป็นของปลอม แต่ที่มันกล่าวมากลับไม่มีสิ่งใดผิดพลาด หากมันหันมาจ้องเล่นงานแต่หอลายดาบเรา พวกเรายอมต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย หลูเถียสานเจ้าบอกมาใจข้าร่วมมือกับพวกเจ้าได้อย่างไร หลูเถียซานกรอกตาตลบหนึ่ง กล่าวอย่างร้อนใจว่า เช่นนี้ให้คนของชุมนุมหมัดเหล็กเราเป็นทัพหน้าออกล่าตัวมัน คราวนี้ผู้ที่จะแบกรับความเสียหายก็คือพวกเรา นี่เพียงพอจะแสดงความจริงใจของเราหรือไม่ เจ้าเทียนชงเค้นเสียงหัวเราะ หากปล่อยให้พวกเจ้าเป็นทัพหน้าออกล่าตัวมัน เช่นนั้นหลีเหยาสุดท้ายต้องจบสิ้นลงในมือของพวกเจ้า และแผ่นหยกก็ตกอยู่ในมือของพวกเจ้าด้วย เราใหญ่ไม่ใช่ยังคงพ่ายแพ้ดุจเดิม หลูเทียซานอับจนถ้อยคำ พันพบว่ากระบวนท่านี้ของหลีเหยาช่างหมดจดงดงามโดยแท้ ยังไม่กลัวว่าจะถูกคนมองออก ซึ่งความจริงนี้ไม่อาจบอกว่าเป็นแผนการชั่วร้าย แต่ก็ลึกซึ้งชั่วร้ายจนผู้คนตัวสั่นสะท้าน เจ้าเทียนชงกล่าวอย่างเย็นชา หลูเทียซาน ข้ามีข้อเสนอขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความกล้าหาญหรือไม่ หากเจ้าต้องการที่จะร่วมมือกันต่อไป ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เจ้าจะต้องชดเชยความสูญเสียของหอลายดาบ ในการตามล่าหลี่เหยากล่าวคือ ชุมนุมหมัดเหล็กจะต้องเลือกคน100คนออกมาให้เหล่าข้าและออกจากการแข่งขันไป นี่จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ขุมกำลังโดยรวมของทั้งสองฝ่ายยังคงเท่าเทียมกัน จากนั้นจึงสามารถร่วมมือกันต่อไปได้ นอกจากนี้แผ่นหยกนี้จะต้องมอบให้ข้าเก็บไว้ก่อน จากนั้นข้าจะนำไปตรวจสอบเท็จจริงที่ฐานทัพของหอลายดาบ หลูเถียซานตะลึงงัน เจ้าเทียนชง เจ้าล้อข้าเล่นหรือไม่ เจ้าต้องการให้พวกเราเสียสละ100คน ทั้งยังต้องมอบแผ่นหยกนี้ให้แก่เจ้าด้วย มากเกินไปแล้ว นี่เป็นไปไม่ได้ เจ้าเทียนชงยังคงกล่าวเน้นเสียงทีละคำ สีหน้าไร้ความรู้สึก ข้าทราบว่าคำขอมากเกินไปจริงๆ แต่เจ้าลองนึกดูว่าหากมีหลีเหยาซุบซ่อนอยู่ไม่ห่างออกไป และพร้อมจะฉุดลากข้าลงนรกไปกับมันด้วยตลอดเวลา เมื่อใดที่ข้าจบสิ้น ก็เท่ากับว่าหอลายดาบต้องพ่ายแพ้ไปด้วย เจ้าลองบอกมาจะให้ข้าร่วมมือกับเจ้าได้อย่างไร หากเจ้าไม่รับข้อเสนอ ต่อให้รู้อยู่เต็มอกว่านี่เป็นแผนการร้ายของหลี่เหยา ข้ายังคงต้องกลั้นใจผนึกกำลังกับหลี่เหยา สังหารเจ้าก่อนเป็นอันดับแรก อย่างน้อยที่สุด วิธีนี้ข้ายังมีโอกาสชนะมากกว่า หลูเทียซานนิ่งเงียบงันไปนาน เจ้าเทียนชงหลังจากกล่าวประโยคนี้ก็ไม่พูดอะไรอีก มือหนึ่งเกาะกุมด้ามดาบโดยไม่เอ่ยปาก รอฟังคำตอบสุดท้ายอย่างเงียบๆ ส่วนบรรดาสหายที่ด้านหลังพวกมันยังคงกระซิบสนทนากันด้วยซุ้มเสียงเบาต่ำ แต่จากนั้นก็เริ่มส่งเสียงดังขึ้นโดยไม่เกรงอกเกรงใจกันอีก ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มือของเซียนกระบี่เกาะกลุ่มด้ามกระบี่แนบแน่น ส่วนรอยสักวิญญาณบนร่างของผู้ฝึกปรือสังขารก็เริ่มทอประกายประหลาดลี้ลับ รังสีฆ่าฟันของพวกมันขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ราวกับฟองอากาศสองใบกำลังเข้าประหัตประหารกัน สงบใจไว้ ทุกคนสงบใจให้แก่ข้า หลูเถียซานเส้นเลือดเขียวปูดโปนบนลำคอ ดวงตาเปลี่ยนเป็นแดงฉานในทันที ลำคอโป่งพอง ตวาดเสียงดุดัน เจ้าเทียนชง แม้ว่าคำขอของเจ้าจะมากเกินไป แต่ก็ไม่ได้ไร้เหตุผลไปเสียทั้งหมด แต่ข้าจำเป็นต้องใช้เวลาอธิบายให้ทุกคนฟัง นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในเวลาอันสั้น แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยับยั้งกองกำลังทั้งสองฝ่าย อย่าให้ผู้ใดก่อเรื่องวุ่นวาย ไม่เช่นนั้นหากมีใครพลั้งมือสักคนก็จะยุ่งยากแล้ว หลูเทียซานเป็นบุคคลอันเฉียบขาดผู้หนึ่งหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนก็เห็นว่าไม่มีทางอื่นนอกจากยอมรับเงื่อนไขของเจ้าเทียนชงเจ้าเทียนชงถอนหายใจอย่างโล่งอกปล่อยมือจากด้ามดาบยกสองมือขึ้นกล่าวอย่างปลอดโปร่งโล่งใจ ประเสริฐยิ่งเรื่องเช่นนี้มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ข้าจะไม่เรียกร้องสิ่งใดมากกว่านี้เราจะผนึกกำลังการค้นหาและกำจัดหลี่เหยาให้จงได้แม้ว่ายอดฝีมือของหอลายดาบเราหลายคนจะต้องล้มลงหรือแม้ว่าข้าจะถูกมันฉุดลากลงไปด้วยก็ตามแต่จะไม่ขมวดคิ้วนิ้วหน้าแม้แต่น้อย ประเสริฐมากนับว่ารวบลัด หลูเทียซานกล่าวยังไม่ทันจะจบคำทันใดนั้นพลันได้ยินเสียงการต่อสู้ในสายหมอกโดยรอบคนทั้งสองสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างพร้อมเพรียงต่างคนต่างเปิดช่องสื่อสารของตนตวาดดังลั่น ผู้ใดลงมือการเจรจาที่นี่ยังไม่จบสิ้นอย่าเพิ่งลงมือรีบหยุดเดี๋ยวนี้ ภายใต้การแทรกแซงของสายหมอกประหลาดได้ยินเพียงเสียง ดังออกมาจากช่องการสื่อสารสลับไปกับเสียงร้องตวาดและเสียงระเบิดพลังโจมตีเป็นระยะระยะแต่ไม่มีใครตอบสนองต่อเสียงตะโกนของพวกมันเลยรอจนตั้งใจรับฟังอยู่เป็นครู่ใหญ่พวกมันค่อยจับใจความของถ้อยคำจำนวนหนึ่ง แผ่นหยกแผ่นหยกอยู่ในมือมันรีบแย่งกลับมาเร็วเจ้าเทียนชงและหลูเถียซานหันไปมองหน้ากันในใจบังเกิดสังหรณ์ร้ายชนิดหนึ่งแผ่นหยก แผ่นหยกมิใช่ว่าอยู่ตรงหน้าพวกมันนี้หรอกหรือ แย่แล้วคนทั้งสองพลันนึกถึงความเป็นไปได้ประการหนึ่งรู้สึกเย็นเยียบจับใจด้วยการเฝ้าติดตามของดวงตาผลึกนับพันผู้ชมการแข่งขันหลายหมื่นคนหลวงรู้แผนการของหลี่เหยาก่อนหน้าพวกมันหลายนาทีแล้วสิ่งที่หลี่เหยาวางไว้ในป่าหาใช้แผ่นหยกชิ้นเดียวตั้งแต่แรกแต่เป็น100ชิ้นแผ่นหยก100ชิ้นนกกระเรียนกระดาษ100ตัวล้วนวางกระจัดกระจายอยู่ในตำแหน่งที่สะดุดตากลางป่าเมื่อจับแรงสั่นสะเทือนในระดับหนึ่งนกกระเรียนกระดาษก็จะกระโดดโลดเต้นขึ้นกลางอากาศบอกเล่าแผนการของหลี่เหยาโดยไม่ผิดพลาดแม้แต่คำเดียวในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายกระจายตัวปะปนกันตั้งแต่แรกซึ่งเกือบทุกคนร่วงรู้แผนการของหลี่เหยาแล้ว พวกมันยังตระหนักถึงสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่พวกมันกำลังเผชิญทั้งยังเข้าใจดีว่าแผ่นหยกที่เบื้องหน้าพวกมันนี้ย่อมต้องเป็นของปลอมเสีย 99% แต่หากหลี่เหยาอาศัยจิตวิทยาย้อนกลับผสมแผ่นหยกปลอมปนอยู่ในตาปลาถึงตอนนั้นจะทำอย่างไรเล่ามีเพียงต้องนำแผ่นหยกกลับไปที่ฐานเพื่อตรวจสอบดูให้แน่ใจพวกมันเดิมพันกับโอกาส 1% ที่แผ่นหยกจะเป็นของจริงเช่นนั้นพวกมันก็จะได้กำไรแล้วในใจเมื่อคิดเช่นนี้ทุกคนเริ่มขยับเข้าใกล้แผ่นหยกเจ้าปัญหาอย่างเงียบเชียบจากนั้นพวกมันพบว่าที่ฝั่งตรงข้ามไม่ไกลเท่าใดคู่ปรับเก่าหลายสิบปีของพวกมันกำลังจ้องมองตาเขม็น พร้อมที่จะลงมือได้ทุกเมื่อ ชั่วพริบตานั้นคำพูดของหลีเหยาก็ดังขึ้นในใจของพวกมันดุจภูตร้ายเกาะกิน หรือว่าพวกหอลายดาบจะร่วมมือกับหลี่เหยาหันกลับมาต่อสู้กับพวกเราจริงๆ เจ้าพวกเด็กน้อยชุมนุมหมัดเหล็กใช่กลัวว่าพวกเราจะร่วมมือกับหลี่เหยาเพื่อจัดการกับพวกมัน จึงคิดชิงลงมือก่อนหรือไม่ เมื่อต่างฝ่ายต่างคุ้นคิดเช่นนี้ ดุจชักกระบี่น้าวสายธนู บรรยากาศยิ่งมายิ่งตึงเครียดมากขึ้นทุกขณะ ประกายสายตาของทั้งสองฝ่ายปะทะกันกลางอากาศอย่างดุเดือด คล้ายมีประกายไฟแลบลั่น แต่จนถึงตอนนี้ทุกคนยังคงกัดฟันอดทนข่มกลั้น ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ถึงกับขาดสติ เส้นประสาทของคนทั้ง 2,000 คน ประดุจคันธนู 2,000 คัน ที่หนาวสายจนสุดล่า เพียงอาศัยความมีเหตุผลสวดเสี้ยวสุดท้าย ควบคุมมือของพวกมันเอาไว้ ทันใดนั้นเอง พวกมันลงมือแล้ว จากในม่านหมอกทุกทิศทาง เสียงที่ไม่คาดคิดดังขึ้นอย่างกระทันหัน นั่นคือนกกระเรียนกระดาษอีก100ตัว ที่ซุกซ่อนอยู่ตามซุ่มทุมพุ่มไม้และพงหญ้า แต่ละตัวกรีดร้องเป็นเสียงมนุษย์อย่างสมจริงยิ่ง